ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรในที่ราบสูงนะครับพี่น้องครับ ครับมื้อนี้ได้มีโอกาสมาเขมราฐเนาะครับมาเบิ่งการเพาะพันธุ์ไม้นะครับจากไม้ที่เฮาถิ่มครับต้นไม้ที่ใกล้สิสูญพันธุ์นะครับ เอามาเพาะได้หลากหลายมากมายแล้วก็ราคาถูกแฮงครับพี่น้อง ก็เลยอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับมื้อนี้เฮามาพ้อกับเจ้าของสวนก่อนนะครับครับสวัสดีครับเอื้อย
สวัสดีค่ะ
ครับอยู่นี่สวนอีหยังครับคือมีต้นไม้หลาย
สวนดึกดำบรรพ์ค่ะ
ดึกดำบรรพ์
ค่ะพิกัดดึกดำบรรพ์พิกัดตำบลแก้งเหนือบ้านแก้งเหนือค่ะบ้านเลี้ยงอุดมค่ะ
พิกัดอยู่ไสครับ โอ้อำเภอเขมราฐ
อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ครับเอื้อยต้นไม้ที่เฮาเพาะอยู่ในนี่นั่นเป็นไม้ป่าทั้งเบิดบ่ครับนี่
มีไม้ป่าแล้วก็ไม้กินผลน้ำค่ะ
ไม้กินผลก็มี
ค่ะ
โอ
ไม้กิ้นไม้แกงไม้หายากไม้จะสูญพันธุ์คืออนุรักษ์เบิด
ต้นละจักบาทครับเริ่มต้น
เริ่มต้นที่5 บาทค่ะ
ไม่คือถือแท้เอื้อย
ถือค่ะคืออยากเน้นให้ชุมชนเขาปลูกอนุรักษ์เพื่อสิอากาศมันจะได้ดีค่ะ
โอ้
คือการเขามาสวนนี่สิฮู้สึกว่า บรรยากาศดีเพราะว่ามันร่มรื่น ก็อยากให้ชาวบ้านเขาปลูก
แม่นอยู่ครับ
ป่าปลูก แล้วก็ได้กินหลายอย่าง
ซอยเหลือโลกนำเนาะเอื้อยเนาะ
ช่วยเลยโลกร้อน
โอ้ยราคาถือแฮงครับ
แล้วก็ ปลูกป่าอย่างหนึ่งมันก็ได้ประโยชน์หลายอย่างทั้งมดแดงทั้งเห็ดทั้ง นกทั้งหยังก็อยู่นำกันเบิดมันก็ได้กินหลายอย่างขายต้นไม้ก็ได้แล้วก็ได้กิน
ครับ
หน่วยมันพร้อมเฮ็ดกับข้าวก็ได้ปลูกหลายอย่างค่ะอยู่นี่ค่ะ
โอ้ ครับ ครับอ่ะมาเริ่มกันเลยครับเอื้อยนี่ต้นอีหยังครับนี่ที่เฮาเห็นเป็นใบน้อยๆกลมๆนี่ครับเอื้อย
อันนี้ต้นประดู่บ้านเฮาประดู่นี่แหละค่ะดูบ้านเฮานี่
โอ้แต่น้อยๆเพิ่นประมาณนี้ครับประดู
ค่ะประดูบ้านเฮาค่ะ
เหลือง
ประดูเหลืองดอกเหลืองเลยค่ะ
ดอกเหลืองๆ
ค่ะดอกเหลือง้
โอ
นี่
นี่ต้นละจักบาทซ้ำนี่ครับ
ต้นนี้ยังบ่แนะนำอยากให้ไปปลูกค่ะเพราะว่า
ครับ
ถ้าคนปลูกบ่เป็นนี่มันอนุบาลบ่ได้มันสิบ่รอด
โอ
ให้มันสูง้จัก15 เซนถึง20 เซนนี่
จังเอาไปปลูก
ต้น5 บาทค่ะ
ต้นละ5 บาทด้วยกัน
ค่ะ ถ้า10 เซนคือไอ้30 เซนคือจังซี่7 บาท
โอ้ก็บ่แพงนะครับ
บ่แพงค่ะคืออยู่นี่คือบ่เกิน10
เขา
บาทค่ะ
บ่เกิน10 บาท
ค่ะอยู่นี่ทุกอย่างบ่เกิน้ 10 บาท
โอ โอ้ครับผมคือดีเลยครับนี่เลยครับเป็นต้นหยังคือห่างๆ
อันนี้
เพาะยากบ่ครับ
ต้นกระบากค่ะบ่ได้เพาะยากค่ะเพาะง่ายแต่ว่าเจ้าของสิเน้นมาปลูกบ่ได้เพาะขายสิ
กระบาก โอ้มันเป็นต้นอีหยังครับต้นกระบากอีหยังเนี่ยอะไรผมคืองง
ต้นกระบากมันสูงคือกันกับต้นยางนา
แม่นบ่ครับโอ้ต้นบากบ้านเฮาเอิ้นบากกันบ่ครับ
ตระกูล แม่นต้นตระกูลวงยางค่ะ
ตระกูลวงยาง
แม่นยางนาต้นกระบากนี่มันสิแบบเดียวกันปีกพว้กพะยอมพวกหยังก็ไปเพาะเห็ดปวกเห็ดละโงกนี่มันสิเกิดดีนี่
โอ มันเป็นต้นไม้สำหรับเพาะเห็ดอีก
แม่นสิเกิดดีกว่ายางนาเฮาเอาเสื้อเห็ดใส่ยางนานี่สู่ต้นกระบากบ่ได้กระบากนี่
ต้นกระบากบ่ได้
สิเกิดหลายกว่า
โอ้ถ้าซั่นต้นกระบากก็แพงกว่าที่ซั่น
คนบ่นิยมแต่คนนิยมยางนาหลายกว่า
โอ้ เฮาก็เลยขายจักบาทกระบากบัดนี้
กระบากนี่ก็5 บาทคือกัน
5 บาทคือกันเว้ย
แม่น
ขนาดต้นไม้ที่มัน
จ้า
มีคุณสมบัติพิเศษก็ยังราคา5 บาทอยู่
5 บาท5 บาทค่ะคืออันแบบเพื่อให้ชุมชนเขาปลูกคนบ่ต้องคือแต่กี้เฮามักปลูกเฮา
ครับ
มักปลูกแล้วเฮาไปซื้อข้างนอกมาน่ะมันแพง
ครับเอื้อย
แล้วบัดนี้เฮามาจักกี่รอดจักกี่ตายส่ำใดมันก็เงินมันก็เบิดไปถ้าเฮาบ่รอดมันก็เบิดไปก็เลยเน้นให้เกษตรกรซื้อในราคาถูก
โอ้
แบบว่าให้
เข้าใจหัวอกเขาเลยเนาะครับเนาะเอื้อยเนาะ
เข้าใจคือเจ้าของมักอยากปลูกอยากปลูกหลายแต่ว่าเงินบ่มีซื้อ
ครับ
แม่นบ่ล่ะก็เลยอยากให้มันแพงมันแพงกับร้านต้นไม้เขาสิขายเป็น10กว่า15
มันแพงหลายเนาะแต่กี้เนาะมันแพง
บาทจังซี่ขึ้น ก็เลยก็มาเพาะเองแล้วก็ให้ชาวบ้านเขาปลูกได้นำ
5 บาท
บางเที่ยซื้อพร้อมแจกพร้อมเนี่ยแถมพร้อมซื้ออย่างหนึ่งแถมอย่างหนึ่ง
ครับ โอ
อัน้นี้ต้นประดู่แดงประดู่แดงนี่หายากเป็นไม้หายาก
มันคือหมากใหญ่ๆครับผมคือบ่เคยเห็นครับเอื้อย
มันสิ ประดู่แดงดอกแดงนะคะบ่แม่นประดู่เหลือง
ดอกแดง
ประดู่ดอกเหลืองคือประดู่บ้านเฮานี่ประดู่ดอกแดงอันนี้มันสิเป็นไม้ประดับไม้งามในใส่สอยก็ได้
ใส่ซอยก็ได้
แม่น
งามก็ได้
งามก็ได้ดอกแดงค่ะดอกแดงสีงาม
ดอกแดง ปากนี่อันไหนนี่ครับนี่
อันนี้ต้นแดงต้นแดงมันบ้านเฮา
ต้นแดงที่เขานิยมเอาไปเฮ็ดเสาบ้านเอาไปเฮ็ดโอ้ไม้งามๆ
แม่นค่ะไปเฮ็ดเสา ต้นนี้ 7-8 ปีใส่เสาได้เลยเด้
ครับ
ปลูกอยู่นี่ต้นเดี๋ยวนี้ปลูกไว้7-8 ปีตัดมาเฮ็ดเสาขอกงัวขอกควายแล้วเดี๋ยวนี้
ก็ถือว่ามีประโยชน์มากมาย
มีประโยชน์มีประโยชน์อันนี้ก็ใส่งานเร็วตัวนี้
ครับ
ตอบโจทย์ตัวนี้
โตไว
โตไว
โอ้พี่น้องฟังเด้อครับมาซื้อครับ
แล้วก็เอาใส่คู่กับผักหวานก็ได้
เฮ็ดเป็น
แม่นเป็นพี่เลี้ยงผักหวาน
พี่เลี้ยงให้ผักหวาน โอ
ตัวต้นแดงนี่
้ จักบาทครับต้นแดงนี่
เริ่มต้นที่5 บาทเบิด
5 บาทคือกัน
ค่ะอันนี้คืออัน ตัวนี้คือผักหวานเด้อนี่ ผักหวานนี่ถุงละ20 บาท ไปถุงละ10 บาท
ถุงละถุงผักหวานสีราคาเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นถุงละ10 บาท
ผักหวานนี่10 บาท แต่ถ้ามีพี่เลี้ยงนี่ถุงละ15 บาท
อ๋อพี่เลี้ยงเพิ่นเรื่อยเอาต้นหยังเฮ็ดครับผม
มันมีต้นตะขบพี่เลี้ยง แล้วก็มีแต่ว่าสุดนี่บ่สุดว่าทันได้ลงใส่ผักต้นแดงมันมีต้นแดง
อ๋อ ครับ
กับต้นตะขบถ้าใส่ก็ต้นแดงก็20 บาท
ถ้าแต่เพิ่นนี่โดดๆนี่คือ10 บาท
10 บาทถ้าใส่กับหมู่นี่ก็เริ่มต้น15 บาท20 บาทแล้ว
โอ้
แต่ไม้นะ
แล้วแต่ไม่
แม่นอันนี้มะฮอกกานี
มะฮอกโอ้ มะฮอกกานี่ที่เขาลงนิยมเอาไปปลูกกันงามๆใบยาวๆ
แม่นค่ะปลูก2 ปีใหญ่ขึ้นสูง
ใหญ่ขึ้น แล้วมันเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านได้บ่ครับมะฮอก
เฮ็ดได้ค่ะไม้นี่คือกันกับต้นตรงดีกับยางนาแล้ว สิใส่งานไว้ก็ยางนายางนานี่20 ปีขึ้น
ครับ
แต่อันนี้20 ปีใส่ได้
20 ปีใส่ได้เลย
แม่น20 ปีใส่ได้แล้วก็สิมีต้น ต้นกฐินเทพาแต่ว่าตอนนี้มันยังบ่ทันได้เม็ดลังเพาะอยู่บ่ทันได้ลง
อืมกระถินเทพาก็ใหญ่ไว้คือกันบ่เอื้อย
กฐินเทพานี่ก็ ใหญ่ไว้ ใช้งานได้12 ปีเฮ็ดเสาเฮ็ด้คือเฮ็ดคานได้
โอ
อันนี้ พืชสมุนไพรอันนี้ฟางแดง
ครับ ฝางแดง ดอกเป็นสีใดครับผมฝางแดง
ฟางแดงต้นเขาสิไปกินแกนมันที่เขาไปส่งใส่น้ำร้อนมันสิเป็นดอกมาสีแดงๆ
เป็นต้นใหญ่เลยบ่ครับหรือเป็นพืชต้นน้อยต้นใหญ่
ต้นใหญ่ เป็นต้นใหญ่ค่ะมันใหญ่มันก็ขึ้นต้นใหญ่
โอ
เขาเฮ็ดให้มันเป็นแกนเขาขายนี่กันเป็นแกนแล้วเขาตัดขายนี่โลละ 400 เฉพาะแกนมันเขารับซื้อ
้ โอ้เฉพาะแกนมันน่ะ ฝางแดงว่าติครับ
ฟางแดง
โอ้ยคือเขาท่าแท้
มันเป็นพืชสมุนไพรเป็นไส้ต้นก็ได้เราก็เฮ็ดประโยชน์ เป็นพวก กันออกลูกไม้เข้าไปส่งน้ำกินน่ะนะ
อืมผมต้องไปศึกษาเพิ่มเติม
ตัวนี้ พวกแก่ วิงเวียนหมู่นี่กินได้พวกฟางแดงอันนี้คือไม้ล้อมอันนี้ไม้ล้อมก็เฮ็ด
อืม ครับ มันเป็นไม้หยังครับเอื้อย
อันนี้ต้นมั่งมี
ฮะต้นมั่งก็ยังเหลืออยู่บ่ครับ
ต้นมั่งนี่มั่งมีนี่
โอ้
อันนี้ก็ล้อมขายคือกัน
บ่ได้หูยินโดนน่ะได้ครับต้นมั่งต้นละจักบาทครับเอื้อย
ต้นมั่งนี่500
อืม
ถ้ารอบมาใส่นี่แล้วแต่ใส่มันมีหลายขนาดแล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง ใส่นี่ก็100เริ่ม100 200 300ฮอด 800ก็ได้นะ
ครับ โอ้ต้นมั่ง
คือจังสี่ก็ต้น อันนี้ต้นกันเก่า
กันเก่า
ต้นมันป่า
โอ
ต้น้กันเก่าต้นมันป่านี่
ครับ
50 บาท100จังซี่
ก็บ่แพงเนาะครับเนาะ
บ่แพงอันนี้ก็รอบมา
เฮารอบมาแล้ว50 บาท100
เริ่มต้นที่ 50บาท
เออเริ่มต้นที่50 บาท
นี่อันนี้ที่อันที่สี่20 บาทนี่ถ้าลงคู่กับ ลงคู่กับต้นแดงผัก
โอ้นี่ถ้า20 บาทนี่ก็คือสิมีต้นผักหวานแล้วก็กับพี่เลี้ยง1ต้น
มีผักหวาน แมน
คู่กันให้เรียบร้อย
คู่กัน
20 บาทเท่านั้น
20 บาท
โอ้นี่คือตัวอย่างนะครับพี่น้อง
อันนี้ ก็มีบักม่วงมีหยังมีหลายอย่างอยู่
อืม
แนวอยู่แนวกินก็มีอยู่
ครับนี่เฮาให้เบิ่งสวนแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นได้นี่ครับสวนทั้งในของเอื้อยกับบ่มไว้บักหลายชนิดหนึ่งครับ
อันนี้
ครับ
ต้น
คือใบใหญ่ๆ
บ่แม่นจานส้มเนี่ยค่ะจานเหลือง จานเหลืองนี่หายาก
ดอกจาน
ดอกจานเหลือง
แต่ว่าสีเหลือง
ดอกสีเหลือง
มันมีน้ำบ่เอื้อย
100% อันนี้ไปเก็บมาจากต้นโดยเฉพาะ
อุ้ย
ต้องสอหาในอุบลบ่มีใน
ปกติดอกจานเห็นสีแดง
แม่นในอุบลมีอยู่หมองเดียว
โอ้
ที่เห็นนะ
ย
ที่ไปเอามานะ มีอยู่3ต้นอยู่ในนี่
แล้วก็ปีนี้มีให้ได้แค่นี้เท่านั้น
มีหาได้แค่นี้
ต้นละ
ต้นละ15 บาทส่งออนไลน์ไปเมื่อวานก็ส่งไป30 ต้นส่งไป
10 อ๋อ
จังหวัดตรัง
ครับเพราะว่าบ่มีอีดีเนาะครับเนาะบ่มีอีดี
บ่มีส่ง เมื่อวานนี่ส่งไปจังหวัดตรัง30ต้น
3ต้นว่าซั่นเลาะหาพ่ออยู่ซั่น
ส่งใส่กล่องไป
ครับส่งใส่กล่องไป
ต้นละ 15 บาท
ผมก็กำลังเคยได้ยินครับว่าสีเหลืองว่าซั่นผมเห็นแต่สีแดง
สีเหลืองค่ะ 100% นี่ไปเก็บเม็ดมาเองแล้วก็มาเฮ็ดมาเพาะเอง
โอ้สุดยอดครับเอ้ย
อัน บักเขียบ
หนังบ่นี่ครับ
หนัง
ต้นละ
อันนี้ต้นละ 5 บาทนี่5 บาท
โอ้ย ผมเห็นในตลาดเขาขายต้นละ3ต้น 100
บักเขียบ เพราะว่าเม็ดเก็บเม็ดเองเฮาบ่มีต้นทุนเด้
5 บาทเท่านั้น โอ้
เฮาก็เก็บเม็ด เอาเฮาซื้อหน่วยมากินเม็ดพันธุ์ดีๆเฮาก็มาเพาะ
อืม
นี่คือเริ่ม
บักเขียบหนัง
เก็บหนัง
5 บาท
5 บาท
โอ้พี่น้อง
อันนี้ก็พยุงไหหลำ
โอ้ที่ว่าดังๆบ่ครับเอื้อย
แม่นนี่พยุงไหหลำ
กะแพงขึ้นมาอีกบ่ครับไหหลำนี่ครับ
ไหหลำ15 บาท
ไหหลำ15 บาทก็
แม่น
ต้นพร้อมปลูกแล้ว
พอปลูกนี่15 บาทไหหลำ
โอ้ 15 บาท ครับ โอ้ใส่ได้เลยครับ
อันนี้ก็เพาะ หาเม็ดมาเพาะเอง
หาเม็ดมาเพาะเอง
ต้นดอกไม้ก็มีจังต้นสีตังนี่สิก็ต้นสีตัง
อู้
กิ้ว
ต้นไม้หลายครับของ
ดอกไม้ก็เพาะเอง ดอกไม้ประดับนี่ก็มีเด้อนี่สีตัง
เป็นนี่บ่ครับนี่
แม่นค่ะ
ผมว่าเป็นต้นไอ้อิหยังที่เขากินฝักมันนะครับสตอบ่แม่นที่ซั่นครับ
บ่แม่นบ่แม่นค่ะนี่ต้นสีตัง
เป็นดอกไม้
บักเมาก็มีเมาใหญ่เมาผู้พัน
เมาใหญ่
เมาใหญ่เมา
ก็ 5 บาทอยู่บ่เมานี่
ก็
หรือแพงขึ้นกว่านั้นอยู่
5 บาทคือกันค่ะ นี่
โอ้ยเขาไปแก้ขายเอื้อยต้นละ20 บาทครับตัวนี้
เจ๊นี่5 บาท คือ
ถ้าส่งออนไลน์ก็5 บาทคิดค่าส่งต่างหาก
ส่ง คิดค่าส่งต่างหาก
แต่ว่าเขาส่งให้ในราคาต้นละ5บาท
ต้นละ5 บาท
โอ้ พี่น้องถือกว่าเขาไปซื้อน้ำ หม่องเขาแก้ขายนะครับเขาแก้ขายกับตัวนี้
ค่ะ คือคนส่งกันคนซื้อต้องออกค่าส่งกับค่ากล่องเองเฮาเอาแต่ราคาต้นทุน
ครับ ครับผมเห็นเขาห้องอยู่ที่3ต้น100แต่ว่าถ้าเอาหลายต้นเขาก็ให้20 25
แม่น นี่ อันนี้ก็เพาะ
เขาคือพอบักตะกบนำครับเอื้อย
ตะคบตะคบก็เพาะ ไว้ถ้าเป็นพี่เลี้ยง
เป็น โอ้มันมีตลาดของมันอีกอย่างหนึ่ง
แม่น มีตลาดบางคนนั่นร้านต้นไม้เขาซื้อไปเขาเพาะบ่ได้
โอ้ครับ
อันนี้คืออยู่นี่มันธรรมชาติที่จริงมันเพาะบ่ได้เด้นกมันมาคาบใส่เกิดให้
โอ้มากมายเนาะเอื้อยเนาะนก
แล้วเราก็มาจิ้มลงถุง
เขาก็มาจิ้มมาใส่
ตะกี้หาวิธีพองได้ก็เพาะบ่ได้บักตูมบักตูมแขกบักตูมเฮานี่
ครับ บักตูมน้อยเฮานี่บ่ครับหอมๆตูมใหญ่เลย
ตูมใหญ่ตูมใหญ่หอมๆนี่ ตูมใหญ่นี่เอาไป เฮ็ดน้ำบักตูมได้
10 บาทบ่ครับต้นใหญ่ปานนี้
5 บาท
5 บาทตัวนั้นอีก
ค่ะ อันนี้ก็เอาไปกินกับลาบ เวลาปลูกขึ้นมาเอาไปกินกับลาบ
โอ้ครับเอื้อยโอ้
ยอดมันกินกับป่นกับลาบ
ยต้นละ 5 บาท ผมบ่น่าเชื่อ
แต่ว่าถ้ารุ่นนี้จัง8 บาทนี่
คือต้นหยังครับบานนี่
มาฮอกกันนี่ถ้ารุ่น เมื่อกี้นี่น้อยๆนั่น5 บาท แต่ว่ารุ่นนี้ใหญ่ขึ้นมา
พร้อมปลูกนี่8 บาท
พร้อมปลูก8 บาท
โอ้ยท่อนนั้นครับ
แบบนั้นต้นสักกับ8 บาท
ต้นสักทองก็8 บาท
ต้นสักต้นยางนาใหญ่ๆสูง 40 เซนนั่นก็กับ8
ครับ
บาท
แล้วต้นลำดวนน่ะจักบาท
ขี้เหล็ก ต้นลำดวนเนี่ย5 บาท ต้นลำดวน
5 บาทนี่ได้ต้นใหญ่บ่ครับเอื้อย5 บาทว่าซั่นพี่น้อง เอามันพร้อมปลูกต้นนั้นเอื้อย
นี่ค่ะต้นลำดวนนี่5 บาทค่ะ
เอาที่ว่าเขาว่าต้นลำดวนตัวผู้กับตัวแม่นี่แม่นอีหลีบ่ครับ
แม่น แม่นค่ะ ถ้าต้นตัวผู้มันสิดอกสีเหลืองๆหอมๆมันสิบ่เป็นหน่วย
ครับ
ถ้าตัวแม่มันสิเป็นหน่วยสี
ซิมดำ
คือดำๆคือสีองุ่นนั่น
โอ้
แซ่บหวาน
แล้วเขาเบิ่งออกบ่ครับเอื้อย
ตอนนี้เบิ่งบ่ออก
<laughs> ต้องถามมันเป็นดอกซะก่อนนะครับ
กำลังจะศึกษาอยู่กับเบิ่งแต่เบิ่งบ่ออกดอกคงต้องรอให้มันจะเป็นหน่วยไปเลย
โอ้ครับ ต้องรอนะครับเนาะแต่ว่ามันมีตัวผู้ตัวอันนั้นมันเนาะ
ต้องรอต้องรอ
บักขี้เหล็กกะขายบ่ครับนั่น
ขี้เหล็กก็ขายเด้อขี้เหล็กขาวนี่
ผักขี้เหล็ก
ขี้เหล็กขาวนี่ก็
10 บาทบ่ครับต้นใหญ่
ต้นใหญ่นี่ก็10 บาท
ครับ โอ
ต้นน้อ้ยขึ้นมาเนี่ยก็5 บาท ถ้าผู้ใดบ่มีเงินมี5
โอ้เขาจ้ะ
บาทก็ขาย5 บาท
มี5 บาทก็ขายให้5 บาทคือกัน
แม่น
โอ้ครับสุดยอดแฮง
คือ เน้นเอื้อเฟื้อนะ
เอื้อเฟื้อแบ่งปัน
มีบักฮุงฮอลแลนด์ก็5 บาท
มุงฮอลแลนด์5 บาท
อันนี้พยุงไทยเฮานี่10 บาท
10 บาท
ต้น สะเลาต้นกะเหลากะเหลาสะเลา
สะเลา กากะเหล่าบ่ครับ
กะเหลาบ้านเฮาสะเลา
โอ้กะเหล่าบ้านเฮา
บักหวดก็มี
ปากกะเหล่าก็10หรือ15ครับต้นใหญ่ๆแนวนี่
10 บาท
10 บาทเท่านั้น
10 บาท
โอ้ต้นใหญ่ครับ
อันนี้บักหวด
บักหวดคา โอ
แม่น้
ผู้ใดอยากได้ไปไว้สวนครับเป็นหมากไว้เถอะเด้อ
แต่ต้นตะเคียนก็มี
ต้นตะเคียนก็มี10 บาท
ถ้า10 บาท อันนี้บัก้หาดก็มี
โอ มาหาด
มาหาดเอามันหายากเราอยากมันสิสูญพันธุ์ต้องเอาหาไว้
แม่นครับ
มันกินแซ่บดีสมๆหวาน
โอ้ มันกินแม่นครับมันเป็นผลไม้ที่กินอร่อยแฮง
ๆแม่นค่ะ
นะครับของเฮาก็ยังมีอีกหลายเนาะแต่ผู้ใดสิเขามาชมเฮานี่
หลายค่ะหลายค่ะ
มี Facebook ให้เขาได้ติดต่อเฮาอยู่บ่ครับเอื้อย
มีค่ะ
ครับบอก Facebook นะครับผม
เอาสองคนเลยบ่ เอาของ
<laughs> เอา
เอื้อยของอ้ายเราจังอัปเดต
ครับ ได้ครับผม
ของแฟนนั่น
ครับ
ไอ้091
091
663
663
0590
0590เบอร์โทรไอ้สนิทเนาะครับเนาะ
ค่ะ เบอร์โทรอ้ายสนิทน่ะเราจึง
อ๋อสามารถโทรเขามานัดได้
สามารถโทรเข้ามาได้หรือเอา
ในนี้มีกิจกรรมอีกบักหลายอย่าง
ค่ะ หรือเอาเบอร์โทรที่ว่า นั่นก็อีกเบอร์หนึ่งคือ
ครับผม
098
098
139
139
2139
2139
คือของเจ้าของเบิงสวนคนเบิงคนสวน <laughs> แต่ว่าอีกของเจ้าของสวนบ่อยู่
คือของสวน <laughs> คนสวน ครับมื้อนี้ก็ขอบคุณได้หลายนะครับมื้อนี้ โอ้ โอ้บ่อยู่ <laughs> ครับมื้อนี้บ่าวสีก็ขอบคุณเอื้อยได้หลายที่แบ่งปันสายพันธุ์ที่ดีๆแนวนี้ให้กับเกษตรกรในราคาถูกๆสามารถเพิ่มป่าให้กับประเทศไทยเป็นจำนวนมากเนาะครับเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็สมมาภาควรเดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวสีมาเล่นน้ำเอื้อยใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ